เปิดภาพปีกมาลัยยักษ์นุกและปายสุดอลังการ พลังอันยิ่งใหญ่จากแฟนคลับ จากงานคอนเสิร์ตยักษ์เฟสติวัล มหกรรมหมอลำที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศ ยักษ์เฟสติวัล ที่บริษัทท็อปไลน์มิวสิกจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ สี่ มีนาคม ซึ่งก็มีศิลปินคนดังขึ้นเวทีจำนวนมาก ยิ่งใหญ่อลังการ โดยมีอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญก็คือ ปีกมาลัยยักษ์ของนุกและปายโดยป่ายป้ายโอริโอได้โพสต์เฟซบุ๊กเผยความรู้สึกขอบคุณงานยักษ์เฟสติวัล นำทีมโดยนายห้างทวีชัย เป็นงานยิ่งใหญ่มากๆ อลังการสมกับเฟสติวัล วันนี้ทุกคนไปให้กำลังใจคงเดิม หนาแน่นยิ่งใหญ่ ทั้งทีมหน้าจอทีมเบื้องหลังทุกคน ขอขอบคุณของทุกๆชิ้นที่มอบให้ส่งกำลังใจหมอลำน้อย อาจจะรับหน้าเวทีไม่หมด ขอบคุณหางนกยูงทองที่มอบให้กับหมอลำน้อยมันคือกำลังใจและความมั่นใจที่ทำให้เรากล้าที่จะเดิน เหมือนเปรียบเสมือนลมใต้ปีกที่ผลักดันทำให้กล้าบินป่ายปายโอริโอ หากผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับ เช่นเดียวกันกับนุกธนดล ขอบคุณงานยักษ์เฟสติวัล เป็นงานยิ่งใหญ่มากๆ อลังการ เวทีแสงสีเสียง สมกับเป็นเฟสติวัลมากๆเลยครับ นุกขอขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านที่ให้โอกาสพวกนุกได้ขึ้นมายืนอยู่บนเวทีที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ขอขอบคุณที่ให้โอกาสพวกเราครับ ขอบคุณพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ที่ยังมาให้กำลังใจนุกตลอดเลยนะครับ ทั้งหน้าเวทีและทั้งทางหน้าจอ คนเยอะมากๆเลย และขอบคุณเหล่าเทวดานางฟ้าของนุกที่ร่วมส่งกำลังใจมาให้ จนเกิดเป็นปีกของนุกธนดลที่น่าประทับใจมากๆ เหล่านางฟ้าพลังรัก เหล่านางฟ้าพลังเงียบ ขอบคุณที่ผลักดัน ขอบคุณที่เคียงข้าง ขอบคุณที่ฮักแพงกันโบยบินไปด้วยกันนะ